ไอ้ตกลงใช่ป่ะเนี่ย ใช่เลย
ครับ
ใช้เวลาอีก3 เดือนเดือนมกราคมจับ
คนร้ายนะ แล้วมันเอาจากพม่า
ได้นั่นแกง
ไม่ใช่มันมี
คือเราต้องใช้หลายอย่าง
มันโอนเงินไปเชียงรายเชียงใหม่ลำพูน
ใช้วิธีหลายอย่างจนสามารถจะสืบยืนยันว่าบ้านตรงนี้ที่พักยามันเป็นเครือข่าย
โดยติดต่อ โอนเงินไปเข้ากับไอ้คนพม่าน่ะโอนเงินไปนะ
ที่เราค้น 6-7
เครือข่ายนี้ถ้าจับได้เนี่ยเป็นเครือข่ายของราชามังกรนะครับเครือ
เออ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ข่ายราชามังกรนี้มันเป็นยังไงครับ
นั่นเป็นชี
เครือข่ายเนี่ยคือมันจะอยู่แนวตะเข็บ ของปทุมกับเรา เวลามีเรื่องเดี๋ยว จับได้ไหมก่อนผมมาอีก เคยจับได้แล้วมีระเบิดด้วย ทหารก็ไปจับ
โดมันเป็นมือ
ตอนนั้นนะเมื่อปี 557
ทำงานมือทำงาน
นะครับ ปุ๊บมันก็หายไปฝั่ง
แต่ว่าไอ้นี่ไอ้พวกงานไงพวกนี้
ฝั่งปทุมไปอยู่คลอง 7
ไอ้ต้องมีงาน
ตามนั่นนะไปอยู่คลอง7ก็พักเงียบมันก็กลับมาใหม่ แล้วทางนครบาลก็ไปจับได้ที่นครบาล 7 แล้วขยายผลมันจำได้ไหมมีช่วงหนึ่งเมื่อปีแล้วจับได้นครบาล7แล้วมีการสอบสวนขยายผลเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับพื้นที่เรา
เฮ้ยมัน เอายาจาก แล้วมันก็เป็นคนกัน เอารถ คน ที่ ขาดไฟแนนซ์
เราก็รับลูกมาแล้วก็ขยายต่อ
ไปดาวมา ป้ายแดง
ยาติดจะหมดได้เนี่ยมันต้องเครือข่ายกับมีศัพท์
แล้วไอ้ คนเนี้ย เอารถมาขายเป็นเต็นท์ก็ลงเฟซ
คือตอนแรกส่วนใหญ่ที่เราจับตำรวจจับสด
ไอ้ต้องนี่ก็ไปซื้อรถมา
จับแล้วก็จบ
มันดาวมาขายอย่างมากก็
แต่ไอ้คนที่มันเอาของมา
200,000 300,000 ไอ้ที่ไปซื้อรถ 700,000แล้วเอารถเนี่ย
คนที่เป็นลูกพี่มัน ไอ้คนเดินยาเราจับ แต่ลูกพี่มัน
ไปแลกกับยา
ใช่ไหมที่เอายามาจากเหนือเนี่ยเราไม่
แล้วแลกกับยาไอ้นั่นก็เอารถไป 700,000 ขับไปเลยแล้วก็ยามาทิ้งไว้
จับลูกพี่ปุ๊บก็ต้อง ลูกพี่มันอยู่ได้ไงด้วยเงิน
แล้วก็ดูว่าเอายาไป
มีเงินจ้าง
เย็บเลย
ทนายจ้างอะไร มันก็วิ่งเต้นได้ตอนนี้ทางจังหวัดนครนายกเนี่ยบูรณาการกับทางรัฐบาลหัวหน้าศาล หัวหน้าเรือนจำหัวหน้าศาลก็นโยบายเน้นการประกันตัวไม่ให้ประกันตัว ครับเพราะคดีมัน แล้วเรื่องผบ.เรือนจำเนี่ยท่านก็ จะเน้นเรื่องเป็นผู้ต้องหาพิเศษเพราะฉะนั้นมีมาตรการอาจจะ ห้ามเยี่ยมญาติ1 เดือน ตัดการติดต่อ ถ้าติดต่อเดี๋ยวก็ยุ่งเหยิงกับยา คือทุกอย่างเราต้องพยายามใช้มาตรการกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดเนี่ยต้องช่วยกันตำรวจคนเดียวไม่ได้ คือท่านผู้ว่าต้องเป็นแกนนำท่านว่าคนนี้ท่านก็รับลูกแล้วก็ช่วยกันที่เห็นได้ผลนะจำได้ไหมเคนที่ยิงเนี่ย ก็ยังอยู่ โดน1 เดือนไม่พบญาติ ตรงนี้ คือเราต้องทุกอย่างเรามีกฎหมายเราต้องจำกัด ไม่ใช่เพื่อใครนะเพื่อลูกหลาน แต่ถ้ากฎหมายบอกว่ายาเสพติดถูกโอเค ก็ถูกไปเลย แต่นี่มันยังผิดอยู่ก็คือผิด ต้องเพื่อลูกหลานก็ต้องปราบปราม แล้วสำคัญคือภาคประชาชนต้องให้ความร่วมมือ ถ้าภาคประชาชน ไม่สนใจเมื่อไหร่นะให้แต่ตำรวจทำงาน
ชนล็อกภาพให้สวยๆเสร็จแล้วไปเลยนะ
เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นวันที่ เรามาแถลงข่าวในเรื่องของ การบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานของตำรวจภูธรจังหวัด นครนายกนะครับสถานีตำรวจภูธรองครักษ์ แล้วก็ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรนครนายกของเลขาธิการของปปส.ภาค 2ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอองครักษ์นะครับเราบูรณาการร่วมกัน ในการขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดนะครับซึ่ง มีการกระทำความผิดในข้อหาสมคบ จากการขยายผลนะครับมาจากพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็มีการระดมกวาดล้างปิดล้อมตรวจค้นก็ได้ผู้ต้องหาทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านเนี่ยนะครับเป็น ข้อหาที่สมคบและได้ของกลางยาเสพติดนะครับเป็นยาบ้าจำนวน 38,000 เม็ดพร้อมด้วยอาวุธปืนแล้วก็ของกลางปรากฏตามรายการที่อยู่นี้นะฮะในส่วนของรายละเอียดนะครับของที่มาที่ไปในการบูรณาการร่วมกันคร่าวๆเนี่ยผมจะขอให้ท่านผู้การนครนายกนะครับได้อธิบายถึงความเป็นมาสักเล็กน้อยนะครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางตำรวจภูธรนครนายกครับได้ร่วมกับทางฝ่ายปกครองแล้วก็ปส.ของภาค 2นะครับ ร่วมกันนะครับทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดอย่างที่เห็นนะครับสืบเนื่องจากนะครับเมื่อประมาณกรกฎาคมปี 58 นะครับปีที่แล้วนะครับเรานะครับจับกุมนะครับเคสเกี่ยวยาเสพติด1เคสแล้วมีความเชื่อมโยงนะครับได้หลักฐานเชื่อมโยงประสานกับทางปปส.ภาค 2นะครับก็สามารถจะออกหมายคดีสมคบได้เมื่อตุลาปี 58 นะครับแล้วก็วันนี้นะครับจากการสืบสวนก็ทราบว่าเป้าหมายอยู่ที่ใดบ้างนะครับมีทั้งหมด 6 จุดในนครนายกและ 1 จุดที่ปทุมธานีนะครับเมื่อเช้าเราก็ได้ระดมนะครับตรวจค้นนะครับผลการตรวจค้นก็อย่างที่เห็นนะครับได้ยาเสพติดนะครับ 38,000 เม็ดอาวุธปืนนะครับแล้วก็บัญชีนะครับเงินสดนะครับแล้วก็พร้อมรถของกลางอีก3คันเป็นรถจักรยานยนต์2คันนะครับแล้วก็รถยนต์อีก1คันนะครับก็ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นมีทั้งคดีสมคบทั้งหมด5คนนะครับแล้วก็คดีร่วมกันนะครับครอบครองเพื่อจำหน่ายอีก3รายนะครับแล้ว1ใน3รายบวก1คือ1คือ1ผู้ต้องหาสมคบด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพนะครับสำหรับรายละเอียดนั้นนะครับก็เดี๋ยวให้ทางสื่อมวลชนสอบถามต่อไปครับ
ก่อนอื่นต้องขอชมเชยนะครับคณะชุดปฏิบัติการของปปส.ของฝ่ายปกครองและก็ของตำรวจภูธรนครนายกนะครับ จะสังเกตนะฮะว่าการขยายผลได้เป็นพื้นที่ทั้งของนครนายกและของปทุมธานีซึ่งอยู่ในสังกัดของตำรวจภูธรภาค 2และก็ตำรวจภูธรภาค 1เพราะนั้นการบูรณาการร่วมกันเนี่ยนะครับในการประสานข้อมูลเชื่อมโยงกันถึงจะทำให้การปราบปรามและจับกุมเครือข่ายยาเสพติดนั้นได้ผลต้องขอชมเชยทุกฝ่ายนะครับที่บูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเลขาธิการปปส.ภาค 2ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น ต้องขอชมเชยนะครับชุดปฏิบัติการที่จริงๆนะครับครับ ท่านสื่อมวลชนมี ข้อมูลอะไรจะสอบถามไหมครับ
คือช่วงที่ออกไปปฏิบัติเนี่ยไปช่วงไหนครับยังไงถึงได้รู้ว่ายาบ้าอยู่ตรงไหนยังไงนี่อยาก
ตอนเราสืบสวนเราขยายผลจากการจับกุมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 58 ที่ผ่านมานะครับ
จะทราบฮะ ครับที่ ว่าเนี่ยใช่ไหมครับ ฮะ
แล้วเราจับกุมได้เสร็จแล้วก็ขยายผลไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
จากนั้นเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสนอเลขาธิการปปส.เนี่ยออกหมายจับคดีข้อหาสมคบ
ครับ
ออกหมายจับทั้งหมดเนี่ยประมาณ6คนในขณะนี้เราจับได้ทั้งหมดเนี่ยแค่5คนนะครับจับผู้ต้องหาที่หลบหนีในข้อหาสมคบเนี่ยได้5คนคือต้องอธิบายว่าข้อหาสมคบเนี่ยนะครับในการที่เรารวบรวมข้อมูลเนี่ยเราต้องเสนอต่อเลขาธิการปปส.
ครับ
เพื่อให้เลขาธิการปปส.เห็นชอบเลขาธิการปปส.เห็นชอบมาเมื่อเดือนตุลาเนี่ยถึงได้ออกหมายจับในการดำเนินคดีในข้อหาสมคบ วันนี้เนี่ยเราก็เอา ข้อมูลต่างๆที่ได้จากในการสืบสวนเนี่ยปิดล้อมตรวจค้นที่อยู่ผู้ต้องหาในคดีสมคบทั้งหมดที่เหลืออยู่ซึ่งขณะนี้เราก็ได้ของกลางมานะครับแล้วก็จับกุมตามหมายจับคดีสมคบเนี่ยได้อีก5คนนะครับ
ก็ในกรณียาบ้า 38,000 เม็ดเนี่ยเป็นของผู้ช่วยพยาบาล คน
อย่าไปบอกว่าเป็นของสุภาพสตรีท่านนี้ตั้งอยู่นะเป็นของผู้ต้องหาที่อยู่กับผู้ต้องหาคดีสมคบรายหนึ่งที่ยังหลบหนีอยู่
ครับ ก็ เขามีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยพยาบาล นะครับแล้วเราไปได้ของกลางอยู่ในบ้าน
อย่าไประบุอย่างนั้นเลยตำแหน่งมันไม่ใช่หรอกครับก็คือเอาเป็นว่า
ทีนี้สื่อมวลชนมันก็ต้องไปนั่นหนึ่งครับท่านรอง
คืออย่างนี้เราก็ แถลงข่าวในการจับกุมว่าเราจับกุมใครแต่ว่ารายละเอียดในส่วนลึกก็อย่าไปนั่นเพราะเดี๋ยวจะไปละลาบละล้วงต่อครอบครัวเขา
ข่าวมันก็ไม่ออกสิครับเพราะว่ามันบาง
มันไม่ใช่ฮะคือผมอยากจะขอความกรุณาสื่อว่าถ้าเขากระทำความผิดหรืออยู่ในระหว่างดำเนินคดีก็ต้องคำนึงถึงด้วยอย่าให้ครอบครัวเขาเนี่ยต้องมีปัญหาเดือดร้อนเพราะถ้าออกไปแล้วบางครั้งเนี่ยสังคมเนี่ยจะทำให้ครอบครัวบุตรหลานหรือ พี่น้องที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันไปกระทบด้วยเพราะนั้นเราต้องเห็นใจเขาในมันเป็นเรื่องของความประพฤติของตัวบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอร้อง
ครับ อันนี้เข้าใจครับอันนี้เข้าใจคือทีนี้ทางโรงพิมพ์เนี่ยเขาก็จะต้องเน้นกับเราเอ้ยจับยาบ้าจะธรรมดาตั้ง
นะฮะ ครับ
38,000 เม็ดแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเรามีการบังให้นิดหน่อยครับ
คืออย่างนี้บางอย่างเนี่ย เรายังขยายผลในเรื่องนี้ต่อนะครับขยายผลในเรื่องนี้ต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราอยากจะให้แต่ให้ไม่ได้เพราะคนร้ายเนี่ยก็ดูข่าวเหมือนอย่างพวกเราเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราให้ไปทั้งหมดเนี่ยหรือลงรายละเอียดไปมากเกินไปเนี่ย
ครับแต่
ก็จะทำให้เราขยายผลในการที่จะติดตามบุคคลที่กระทำความผิดที่เหลืออยู่หรือเครือข่ายที่กระทำความผิดอยู่เนี่ยปิดบังร่องรอยหลักฐานก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะขยายผลให้มีประสิทธิภาพได้เพราะฉะนั้นเราก็จะสงวนไว้เฉพาะในข้อมูลที่ควรเปิดเผยแต่ในข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลในเรื่องของการสืบสวนเนี่ยเราก็ขอสงวนไว้สำหรับที่จะขยายผลต่อไปเมื่อเราสามารถจับกุม
ครับ ครับ
ผู้ต้องหาหรือบุคคลจะทำความผิดได้เราก็จะเรียนแถลงข่าวให้เป็นทางการอย่างที่เป็นอยู่
เห็นแถลงข่าวซะใหญ่โตอะไรแต่ลึกๆแล้วผมได้หมดแล้วล่ะครับไม่เป็นไรครับ
นะครับ นะครับ นะฮะโอเคครับ
ผมก็จะต้องตามนำเสนอข่าวตามเนื้อผ้า
ก็ฝากไว้ว่านิดหนึ่งก็ขอให้คำนึงถึงผลกระทบครอบครัวเขาด้วยนะเท่านั้นเองนะครับ
นะครับ ที่เขาขายเขายังไม่ผมนึกถึงผลกระทบคนอื่นเลยอ่ะเราจะไปนึกถึงยังไงล่ะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับท่าน
โอเคนะครับ
นะครับสื่อนี่สื่อมันต้องเป็นกลางอยู่แล้ว
อันนี้ อย่าไปนั่นเลยเพราะว่าเป็นสิทธิการต่อสู้คดีของเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราเพียงแต่เป็นระบบกล่าวหา
ครับ
ว่าสันนิษฐานนะครับส่วนการต่อสู้คดีเป็นสิทธิของเขาศาลจะเป็นผู้ตัดสินว่าเขาผิดหรือถูกนะครับ
ครับ ท่านลองช่วยถือปืนไปให้สักกระบอกนะครับจะเก็บภาพสวยๆครับ
ต้องถือ
ถือหน่อยครับถือหน่อยครับเพราะมันเล็กมองไม่เห็นครับ
ด้วยเหรอ เอากระสุนมาเรียบร้อยไม่เป็นไรเอาไปนิดโทษที ท่านรองผู้ว่าถือดีกว่า
ได้ครับ
ท่านรองผู้ว่าถือนะครับโอเคครับ อันนี้นะฮะ
โอเคครับโอเคครับ
ครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ